สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Pos Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ของเรานั่นเองนะฮะ ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับสำหรับ Identity นะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มพอมีวะพอมีวะ พอมีเวลานิดหนึ่งนะฮะ ก็เลยทำได้นะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะฮะ ไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับ เดือนหนึ่ง โอเค เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ซาร่า ด่านโรงงานที่แสนมัวหมอง โอเค เครื่องอยู่ข้างนอกนะฮะ ชืบ ไม่รู้ว่าหันตัวอะไร เหมือนกึน โอ้ มานี่สิเพื่อน นี่ ว้าว ว้าว <laughs> อ้าว เดี๋ยวเพื่อน หนีไปเลยเหรอ ล้อเล่น มาช่วยกันปั่นก่อนก็ได้ <laughs> โอเคครับ ปั่นยาวไปฮะ คงได้แค่ปั่น อยู่เพียงลำพัง เดียวดาย โอ้ย อีกาตัวนั้นสิ ดู เฮ้ย มันเงียบจังเลยวะ คือผมไม่ได้เล่น Identity มาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วครับ ก็อย่างว่าแหละฮะ มันต้องกากมากๆแน่ๆเลย <laughs> โอเคครับ ผู้ล่าอยู่ใกล้ช่างเครื่องกลนะฮะ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีใครมาช่วยแกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราปั่นก่อนนะครับ เราค่อยไปช่วยเนาะ โอ้ เชิด นักแต่งศพ แกไม่ช่วยผู้หญิงเลยเหรอ โอเคครับ อยู่ไกลมากเลยอะ ไม่เสร็จแน่เลยครั้งนี้ โอเคครับ เขาเห็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาวางลง เฮ้ย ดีละ เครื่องจะได้เสร็จทัน เอ้า เฮ้ย มีแวว มีแววใจดี โอ้ มันดีมากเลย เราจะไปขอบคุณเขาดีกว่านะฮะ จังหวะนี้ <laughs> พี่ใจดีมากเลย โอเคครับ เราปั่นตรงนี้ดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลามาก เขาน่าจะปล่อยนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว <laughs> โอ้หันใจดีนะฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยวปิง ปิงเด้ง ปิงเด้ง อย่าเพิ่งเด้งสิจ๊ะ โอเค เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ เราดูสถานการณ์ว่าเขาจะปล่อยจริงไหม เฮ้ย เออ ไม่นะ ไม่นะ โอ้เขาทำอะไรนั่นน่ะ เอ๊ะ เขาเป็นอะไรวะ ปิงปิงจ๋าปิงอย่าพึ่งนะ ปิงอย่าพึ่งมารายการตอนนี้ โอ้เข้าใจดี เราจะไม่ยิงยัดหน้าเขานะฮะ โอเคเขาน่าจะปล่อยจริงๆนะครับหมุนวนเชีย ไม่ จะไม่แก้เข้านะ <laughs> ใจดีขนาดนี้มาเป็นแฟนพี่เถอะน้อง <laughs> ล้อเล่น อ๋อรู้สึกเขาจะไม่ตีสักคนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เลิกดีนะฮะสำหรับการกลับมาเล่นครั้งแรกนะฮะ <laughs> มันรู้สึกโอเค นี่มาทางนี้สิ เนี่ย โย่
お前はもう死んでいる。何？
เอ้า ตกใจ ปิ้ว อย่าทำร้ายน้อง แกทำอะไร อย่าทำร้ายน้องเลย น้องน่ารัก โอเคครับไปแล้ว ไปแล้ว let's go เอ้า เดี๋ยว เขาจะเอาไปส่งอ่ะ ใจดีจัง พิวพิว โอเคครับ เขากลับร่างแล้ว ไม่ แก แกจะทำร้ายโคน้อยนะ เอากระดูกแกไป ตายหมดทีมทำไงเนี่ย <laughs> ไม่ โอ้ ใจดีจังเลย ขาวดำ โอ้ย ไม่นะจ๊ะ เราต้องห่างๆไปแป๊บหนึ่งนะครับ ยู <laughs> เออแต่มันยิงยิงร่างเงาไม่ได้เนาะ มอบสักหนึ่งกระบอกให้เขาดีกว่า โอเคครับเขาอุตส่าห์ปล่อย อือหือ ช่างร้ายกาจนะเจ้าหญิงหยาง <laughs> หนีเร็ว หนีเร็ว ยู โอ้ไปแล้ว <laughs> ขอโทษแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ปล่อยนะฮะ ใจดีมากเลย โอเคเขาชื่อ จี จี Easy นะฮะ เขา Easy อะครับ <laughs> โอเคครับไปดีกว่า โอเคครับผมมีภารกิจที่แบบเรา อ่าไม่ออนประมาณสิบห้าวันนะครับแต่จริงๆผมก็ อ่าออนไม่ออนประมาณ สิบแปด สิบเก้า วันนะครับแต่ถ้าถ้าไม่เล่นจริงๆก็ประมาณอ่าเดือนหนึ่งนะครับไม่เล่นเกม ไอเดน นะฮะ ก็กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมอ่าสิบห้าวันที่เราออกแล้วก็จะมีของชดเชยให้เรานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เป็นกิจกรรมตัวนี้ครับ ได้ตัวละครมาเล่นตอนแรกมันน่าจะแจกถาวรหรือเปล่าแต่ว่าหลังๆมานี้น่าจะปรับใหม่นะครับ ก็ ให้ได้แค่ห้าวันเองแต่ก่อนน่าจะเป็น skin ถาวรนะครับตรงนี้ เช็คอินเจ็ดวันนะครับแล้วก็ เล่นให้ครบตามที่กำหนดนะฮะ ก็รู้สึกโอเคนะสำหรับ ใครที่ออกมาแล้วก็เข้ามาใหม่ ไม่ได้ออนนานแล้วเข้ามาใหม่มันถือว่าก็แจกเยอะอยู่ สำหรับจิ๊กซอว์นะผมว่าจิ๊กซอว์คุ้มอยู่นะฮะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> เราจะทำคลิปออกมา ให้ดูใหม่นะฮะวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Was going quickly, but you give me sixteen.